สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้กลับมาจากสารคามครับ ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง โอ้ สองมื้อสามมื้อบ่ได้คลิปเลยครับผม บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลย กลับมาเบิ่งบ้านครับ อยู่กาฬสินธุ์ อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 ไปเปิดบ้านก่อน กุญแจให้หน่อยเร็ว กุญแจอยู่ในกระเป๋าสีแดง เอาละพี่น้อง ถือคลิปให้หน่อยเร็ว ถือคลิปให้หน่อย ถือโทรศัพท์ให้หน่อย เดี๋ยวเปิดประตูสักแป๊บเลยครับพี่น้องครับ โอ้ย แดดฮ้อนครับพี่น้อง ถึงแล้ว อำเภอหนองกุงศรี จังหวัด จังหวัด จังหวัดอะไรลูก กาฬสินธุ์ ถึงแล้ว 2 เดือนมาเทื่อหนึ่งพี่น้องครับ เดือนมาเทื่อหนึ่งครับ ถึงแล้ว ก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้ารถนะ ฮอดแล้วครับผม ให้พาเบิ่งบรรยากาศบ้านครับ โอ้ ฮกคักพี่น้อง เนี่ย หญ้าฮกคักฮกแน่ เดินรอบบ้านก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขออนุญาตเดินรอบบ้านก่อน โอ้ ต้นทุเรียนพี่น้อง งามอยู่ งามคักอยู่พี่น้อง ต้นทุเรียนครับ ต้นมะม่วง ต้นจันผาครับ บรรยากาศทั่วบ้านครับ บรรยากาศทุ่งนาครับพี่น้องครับ บ้านที่อยู่เทิงภูเนี่ย สูงอยู่ครับผม ดูนะครับ ทั้งบ้าน รอบบ้าน โอ้ ป่าหวาย พี่น้อง ป่าหวายเจ้าของเด้ครับนี่ นะครับ อันนี้คือบ้านผมครับผม บ้านที่สร้างไว้ อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ อ่ะ กุญแจแล้วลูก เดี๋ยวเอากุญแจก่อน โอ้ ต้นไม้อยู่บ้านครับ เขียวชอุ่ม อันนั้นบ้านป้าครับ บ้านป้าเพิ่นไปอยู่เนเธอร์แลนด์ครับ โดนๆ มาเทื่อนึงครับ ปี 2 ปีเพิ่นค่อยมาครับพี่น้อง นะครับ โอ้ บ่สิบ่มได้หรอบ่นะ แต่ลูกใหญ่ๆ เลยเนี่ย มะม่วง มะม่วง มะม่วงครับพี่น้อง มหาชนกครับ เนี่ย บ่ได้มาเบิ่งบ้าน เดือนสองเดือนก็มาเทื่อหนึ่งครับ บรรยากาศบ้านครับผม กาศบ้าน ต้นไม้ ต้นมะตูมครับ สวนหน้าบ้านครับผม ไทรเกาหลี ยาวครับ ต้นใหญ่ครับ บรรยากาศสวนหน้าบ้านครับ สวนหน้าบ้านครับ ยังเป็นหยังน้อ เฮือนคือแตกเนาะ สวนหน้าบ้านครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านป้า บักมี่ มีบักมี่สุกบ่น้อ พาเขาไปเบิ่ง แวะไปเบิ่งเฮือนให้เพิ่นก่อน จักบาดก่อน นี่บ้านป้าครับผม บรรยากาศบ้าน ต้นนี้กะแผ่บารมีนี่ได้มาปลูกไว้ให้ครับ กันลม เพราะแถวนี้ละแวกนี้ลมหลาย ลมแฮงครับพี่น้อง โอ้ มีไข่มดแดงบ่น้อ ปกติทุกปีมีไข่มดแดงที่ต้นแถว ได้มาแหย่ไข่มดแดงที่ต้นเม็ก มีครับ เลาะบ้านเบิ่งบ้านให้เพิ่นครับ เอ้า ไปเอาไก่มาทางใดอีก พี่น้องครับ นี่บริเวณหน้าบ้านเพิ่นครับ บ่มีคนอยู่ครับ อ่ะ ก็ได้มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วครับผม EP ต่อไปนะครับ ผมสิพาไปเบิ่งไร่ยางครับ ไฮ่ยางนะครับ EP นี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ